สายซอจ้าทุกคนวันนี้อยู่เกม The Dog อะหมา <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะไป horror ได้ยังไง และเพื่อความสนุกจะไม่อ่าน title อะไรทั้งนั้นไปแบบไม่รู้เรื่องนี่แหละ ไป เริ่มเกมใหม่ไหม ไปดิ คืออะไรอะหมาจะมาแลกกูเหรอ แต่นั่นก็ดูเหมือนหมาบ้านนะ จะใส่ headphone แล้วใส่แล้วเรียบร้อย ฉันไม่เข้าใจ The Dog โดยชิตเซสกปสตูดิโอ โอเค เราทานอาหารเช้ากับครอบครัว นี่เราไม่คิดจะคุยกับลูกเลยเหรอ ทิมมี่ลูกวันนี้ พร้อมจะไปเรียนไหม ผมพร้อมมากเลยฮะ อ่าแล้วซูซี่ล่ะลูก ซูซี่พร้อมที่จะไปโรงเรียนไหมลูก ใช่ค่ะอยู่กับพ่อมากเลยค่ะ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ทิมมี่แต่บิลลี่เว้ยกูเดาชื่อใครไกลเคียงอยู่ เออพ่อฮะไม่ต้องห่วงนะครับพ่อ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ อันนี้เราพูด เอ้ย อันนี้เราพูด แต่อันอันบนน่ะ ลูกพูด พ่อฮะ ใครมันพยายามเข้าบ้านเราฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกรัก มันก็แค่หมาเราน่ะ หมาบ้านใครมันเปิดประตูได้ว่ากูถามเลย กด spacebar เพื่อลุกขึ้นทำให้หมาใจเย็นลง กูมีหมาหรือกูมีเวนดิโก้คะ <laughs> หรือกูมี skinwalker มี hey shut up กับ เฮ้ยเงียบ นี่คือวิธี calm dog มึงใช่ไหม กินต่อ มันจะ horror อ่ะกลางคืนแล้ว ความ horror น่าจะใกล้มา The fuck หนังสือพิมพ์แล้วนะ เดี๋ยวขอดูซองหน่อยดิ ใครมาวะ ใครนิ้งนองวะ เอ่อ ครับ เออ คุณครับ พวกเราได้มีเหตุแจ้ง ว่าเราได้มีการสืบสวนมาว่า ร้านขายของชำใกล้ๆนั้นได้มีไฟไหม้เหตุไฟไหม้ขึ้นนะครับ ผมแค่อยากจะมาถามหมู่บ้านเพื่อนบ้านแถวนี้ ถ้ามีใครได้เห็นร่องรอยหรือเบาะแสอะไรบ้างนะครับ เออ ไม่นะ ปกติพวกเราไปช้อปปิ้งกันที่ห้างนะ กูชักจะไม่แน่ใจแล้วว่านั่นนั่นน่ะหมา <laughs> อย่าไปสนใจ เอ้ยผิดเสียง อย่าไปสนใจเลยครับ นั่นหมาผมเอง อือหือ เออขอโทษกับการรบกวนด้วยนะครับ เออไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าช่วย ถ้าผมช่วยได้ผมก็จะช่วยนะครับ คุณตำรวจ ไม่ใช่ dog ไม่ใช่หมา กูว่าไม่ใช่หมาแหละ กูเอาใครมาแน่เลย กูเอาใครมา เมียยังคุยเลยเนี่ย ลูซี่ยังคุยกับกูเลย ที่รักค่ะ คุณช่วยไปดูที่ทีวีได้ไหมคะ ฉันคิดว่ามันไม่ค่อยจะใช้ได้อะค่ะ ได้เลยจ้ะที่รัก เพื่อภรรยาสุดสวยของผมโอ้โห ที่รักของแก้มหน่อย <laughs> เฮ้ยที่รักผมนี่มันสุดสวยจริงๆ ซ่อมสิ เอ่อเครื่องมืออยู่ในห้องนอน อ่าได้ เป็นไงบ้างลูกเอ้ย เออ พ่อเดินติดนะลูก โทษทีโทษที นั่นอะไร อ๋อ รูปถ่ายเฉยๆที่รักเดี๋ยวผมไปเอาเครื่องมือที่ห้องนอนแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งแต่เวลาไม่นาน ห้องนอนกูอยู่ไหนวะที่รัก อยู่ๆผมก็ลืม นี่หรือเปล่านะ ห้องนอน ไหนวะ อืม อันไหนวะ อันไหนคือสิ่งที่มันจะซ่อมได้วะ เนี่ยเหรอ ใช่ ใช่แล้ว ไปเลยไปเลย ที่รักรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กำลังเอาเครื่องมือลงไป บอกเด็กๆว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ ผมซ่อมให้แป๊บเดียวไม่มีปัญหา ระดับนี้ ทำไมเหมือนกล่องเครื่องมือมันคนละแบบกันกับนี่เลยวะ พ่อคะเขาเก่งที่สุดเลยค่ะ <laughs> เอ้ยการ์ตูนมาแล้วกูพากเสียงบิลลี่ว่าไงว่ากูลืมแล้ว ไหนดูสิมีข่าวอะไรขึ้นมาไหมหรือไม่มี ไอ้คนเคาะประตูมันเยอะจังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วลุก ลุกดิ อุ๊ย <laughs> เมียเมียจ๋าเมียมองกูอย่างนี้กูตกใจนะเมีย <laughs> ทุกอย่างโอเคไหมคะที่รัก ครับ อ๋อไม่ใช่ เมียเมียเราอะตื่น ทุกๆอย่างโอเคที่รักเดี๋ยวผมจัดการเอง นอนไปได้ที่รักจ๋า ไหนวะใครปลุกกูมาดิ ใครวะ เฮ้ย แน่จริงออกมาดิ ใครวะ ใครบังอาจ มา เฮอเหิมเริงเหิมเกรอ ไหนวะ Climb the dog take a bath เฮ้ยเดี๋ยวนะ ชิบหายแล้วมันคือเสียงหมาเรา มันคือเสียงหมาเราแล้วกูถือไม้แบตมาชิบหายและกูก็นึกว่าคนมา ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมา กูว่าแล้วไม่ใช่หมาหรอก เช็คทั้งบ้าน หมาบ้านแกดีมีของครบอย่างเงี้ย กูว่าแล้วว่าไม่ใช่หมา กูจะโดนจำสเก็ตอุ้ยอ่านั่นไงกูโดนแล้ว ตายไหม ฉันว่าฉันตายนะ โอ้เราได้เล่นเป็นตัวนี้ว่ะ ดูว่าเราแค่ฟื้นขึ้นมาวะ ไม่เราคือคนที่โดนเรียกว่าเป็นหมา มีเสียงคุยกัน นี่ บิลลี่ บิลลี่นั่นเธอเหรอ เคทที่รัก ไม่ต้องห่วงเพื่อน มันแค่หมาเรานะ แล้วเราขังเขาไว้ทำเหี้ยอะไรวะ ไม่เข้าใจ มีเวลาจับขึ้นอยู่ เอ่ม บาย Google Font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  เวลากำลังจะครบแล้ว ขอลองอีกทีนะ เพื่อจะมีฉากจบอีกอัน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเช็คในเว็บก่อนว่ามันมีกี่ฉาก Crime New Missing People Missing People แล้วก็อะไรอีกวะ โอ้ยกูอ่านไม่ออกมันแบนเกิน แต่เราเนี่ยแหละน่าจะเป็นเบื้องหลังเบื้องหน้า คดีนี้แหละ ประตูบัง
Hey yo, what the fuck?
จะหา จะ จะหา รายละเอียดของการหายตัวไป กูไม่ได้ตั้งใจมาเจอของพวกนี้ ไอ้บ้า โอ้ย เออเอาเข้าไป เฮียอะไรเนี่ยแล้วกูเดินได้ยังไงเนี่ยหรือมันควรจะเดินได้อย่างนี้วะกูว่าไม่ใช่นะ หน้าต่างไม่มีหน้าต่างเออเอาวะ เฮ้ยเท่เว้ยบ้านกู โอ้ my god อะไรวะเนี่ย <laughs> What the fuck <laughs> โอเค ถ้าเกิดเราไปที่มอล่ะเดี๋ยวดูดิไหนๆมันก็พังมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเดินไปมอดีกว่า โอเคบ้านหลังที่มันดูมีไฟดูมีอะไรมากที่สุด <laughs> ถ้าเราเดินมาตรงนี้นะ ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะเจริญพรแล้วกูติด <laughs> กูติด <laughs> กูติดกูติดอยู่กับเขา แต่นั่นแหละไอ้ผู้ชายคนนี้คือคนที่อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่เรายังไม่รู้เหตุผลอยู่ดีฮะว่าเราลักพาตัวเขามาทำไม อาจจะมีเหตุผล ตัวละครเราอาจจะมีเหตุผลหรอมั้งที่ลักตะที่ลัก ลักพาตัวเข้ามา อาจจะเจอเหตุไฟไหม้ มันไอคนนี้เป็นคนก่อเหตุไฟไหม้หรือเปล่า ไม่รู้ ปริศนายังไม่ถูกไขเท่าไหร่แฮะเพราะมันมีฉากจบเดียว เพราะฉะนั้น ก็คงต้องปิดไว้เท่านี้ โอเคจ้า ปั่นดีวะ <laughs> ปั่นที่กูไปเจอบั๊กเนี่ยแหละ <laughs> โอเคงั้นสำหรับวันนี้ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ฟิว